มาเลยจ้ะ
มาจ้ะ เชิบมา
ตึง ตึงตึงตึงตำตับตำตำละตะลำตำตำได้ยังท้องเรียนเจ็ด
เจ็ดค่ะ
จ้า
โอ้
หนึ่งสอง สี่
เป้าไปซ้าย
หก
จะฟังเป้าดอก
เจ็ดจ้ะ
ไหนคะเดี๋ยวดูให้ค่ะ
อืม
โอเคเจ็ดลูกค่ะมา เท่าไหร่คะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งมีมั้ยคะ
ไม่มีจ้ะเอาทิ้งเลยไม่มี
ไม่มี
เอาก็ทิมไปตั้งนานทิมไปตั้งหลัง
ห้าสิบแปดไม่มีจ้ะ
ห้า
สิบเอ็ดไม่มีจ้ะ เก้าสิบเก้าไม่มีจ้ะ
เก้า ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดไม่มีจ้ะ
ห้าห้าจ้ะ
ห้าห้าไม่มีจ้ะ
โอ้ได้ตั้งไว้เจ็ดอันบ่มีจักอันติเลียน
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกไม่มีจ้ะ
ไม่มีสักอัน
อย่าแปดได้แปด
ยายแปรได้แปดต่อเลยจ้ะ
ไปเลยเธอ
แปดนะคะ
จ้ะ
หนึ่ง
แปด
สองสามสี่
โอเค
แปดแล้วเรียน
เลขที่หนึ่ง
แปดแล้วยี่สิบค่ะ
ไม่มีจ้ะ เลขที่สอง
หกสิบแปดค่ะ
ไม่มีจ้ะเลขที่สาม
อืมสิได้กินบ่เนาะทองเดียนเฮามื้อนี้ สิบเจ็ดค่ะ
ไม่มีจ้ะเลขที่สี่
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบโนเว เลขที่ห้า
อีสนหกสิบเก้าค่ะ
ไม่มีจ้ะ มีค่ะ มีค่ะ
โอ้ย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 
มีจ้ะ สิบเก้า เอาขึ้นมา ช่วงนี้กรรมการเบอร์เบอร์อย่าว่ากันนะคะ
ค่ะไม่ว่าค่ะเพราะว่ามันเบอร์เหมือนกัน
แบงค์ร้อยจ้า
ว้ายตำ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 
ได้เลย
โอ้
ตำโอ้
ใบแรกก็ได้แบงค์
ยโอ้ย
ไม่เป็นไรห้าร้อยยังอยู่นะอย่าเรียก
ค่ะ
ไม่แน่เจ็ดสิบแปดค่ะ
ไม่มีจ้ะ
สามสิบห้าค่ะ
ไม่มีจ้ะ
เอ่อ เจ็ดสิบค่ะ
ไม่มีจ้า
เอา
แปดค่ะ
โอ
แปดจ้ะจับเล้ยจับมาแปดเลย
แปด
สอง สี่ หก เจ็ดแปด
นะคะเดี๋ยวขอเช็คค่ะ
โอเคค่ะ เช็คเช็คเช็คสาว
หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปด
เออ
แปดสิบเอ็ดมีบ่คะ
ไม่มีจ้ะ
หกสิบสี่
ไม่มีจ้ะ
ห้าสิบสี่
ไม่มีจ้ะ
สี่สิบสาม
ไม่มีจ้ะ
อืม
ห่วย
อืมมี
มาหมาจากเศร้าเนี่ยบ่
สามเจ็ด
ไม่มีจ้า
โอ้
โอ้เจ็ดสิบห้า
ไม่มีจ้า
ทูสิเบิดแล้วเด้อเจ็ดสิบสาม
เว้ยเจ็ดสิบสาม
ไม่มีจ้ะ
แหมมันเนี่ย
เอา
<laughs> ยี่สิบสี่
มีจ้า
เท่าไหร่ค่ะ
ยี่สิบบาทจ้ะ
นะ
กรรมการขายายแปรหมุนแล้วเช็คหน่อยค่ะ
ได้ยี่สิบสี่ได้ยี่สิบบาท
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้รางวัลก่อนนะคะ
ว่าเจ้าให้เฮ็ดหยังหาร้อยยังอยู่
อืม
ได้เก้าอยู่จ้า
โอเคค่ะ
เดาดาดาตาตา
หนึ่ง สอง
ได้เจ็ด
สามเอาบ่แมนเด้อค่ะเอาไหมกระตั้งเอาแล้วจับเอา
ลืมข้าวอยู่ดิ
หนึ่ง คอยกระเบอร์ขึ้นอะไรกันครับกรรมการสอง หก
แปด เก้าค่ะ
เช็คค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคเปิดเลยจ้ะ
ช่วงนี้นะช่วงนี้กรรมการเบอร์ลูกน้องก็เบอร์เหมือนกันห้าสิบสามค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ศูนย์สามค่ะ
ไม่มีจ้ะ
สี่สิบค่ะ
ไม่มีจ้ะ
เก้าสิบแปดค่ะ
ไม่มีจ้ะ
โอ้มีแต่เลขสูงสูงท่องเดียนยี่สิบสองค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ไม่มีจ้า
สามสิบเอ็ดค่ะ
ไม่มีจ้ะ
เอ่อเจ็ดสิบเก้าค่ะ
ไม่มีจ้ะ
สิบเอ็ดค่ะ
ไม่มีจ้ะ
เอาเรียน
ยายเลี่ยนเจ็ดจ้ะ
เจ็ดจ้ะ
เจ็ดดู เต็มเต็มแล้วเต็มเต็มเต็ม
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด
กินยากอยู่เรียนเนอะ
ขอดูจ้า
เจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคมา
จ้ะ ยี่สิบเจ็ดจ้ะ
ไม่มีจ้ะ
ยี่สิบเจ็ด สามสิบเก้า
สามสิบเก้า
มีค่ะ
เฮ้ เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทจ้ะ
ตกใจเบิดนึกว่ามันหาร้อย
แถวที่สามค่ะสามสิบเก้า
ได้บ่เรียน
ได้ได้ยี่สิบบาท
เออเออค่อยๆแกะเอาเรียน
โอ้ใกล้ห้าร้อยอยู่นะยายเลี่ยน
ใกล้แล้วใกล้แล้วเธอไว้เธอไว้เธอไว้ก่อนก่อนก่อนเอาเอาอีกห้าห้าได้ห้าได้
ไก่อยู่แต่ เออเอา
อืมเก้าหกไม่บอกค่ะ
ไม่มีจ้ะ
เก้าหกบ่มี อันนี้เลขอย่างฉันเนี่ยก็บ่เห็น
เรียกเลขว่ะ โอ้มีมีแปดสิบเก้าไม่มีจ้ะ
ว่ามีจังไหนเราบ่เห็น
สิบสาม
ไม่มีจ้า
เราปิดมาทางนี้เนาะ
โอ้ยศูนย์เจ็ด
ไม่มีจ้ะมา ยังไม่หมด
ฮะ สี่เก้า
ไม่มีจ้ะ
ว้าย
โอ้
เนี่ย
ไม่มี
จะไปได้สามนะคะ
เลขห้าร้อยเป็นสี่แปด
จะไปได้สามนะคะ
เฮ้ยเสียวสลับตัว
เดี๋ยวก็สร้างเลี้ยว
สามอีกแล้ว
มา
เอาข่อยก็ได้สามคือกัน ห้าสิบเก้าค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ห้าร้อยจะเป็นของใครเจ็ดสิบหกค่ะ
ไม่มีจ้ะ
เจ็ดสิบสี่ค่ะ
ไม่มีจ้ะ
โอ้
สามจ้ะ
เอาซะเลียน
หนึ่งสองสาม
ฮ่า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 
อ่า สิบห้ามีบอกคะ
ไม่มีจ้ะ
เอาเขาเป็นอย่างคือหมันแต่สามแต่เลียน
สามสาม
ไม่มีจ้ะ
หกห้า
ไม่มีจ้า
เฮ้ยบ่มีจากอัน
จ้า
เก้า
สามนะคะ
จ้ะ
แปดสิบห้าค่ะ
ไม่ไม่มี
เก้าสิบสี่ค่ะ
มีจ้าว้ายยี่สิบบาท
โอ้ย ยี่สิบบาท คอยว่าแล้ว
ผสมน้อย โอเค
เจ็ดสิบสอง
ไม่มีจ้ะ
เอาเหรียญเจ้าได้หยังป้า
เก้าจ้ะ
นเบิดพอดีข่อยว่า
หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด
ไปเก่าคือเพิ่นดู
เก้า
ยายเลี่ยน โอเคค่ะ กติกาเราคือถ้าได้แบงค์ห้าร้อยแล้วคือจบเกมเลยนะคะ
ค่ะเจ็ดเจ็ดจ้า
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดไม่มีจ้า
มีเสียวไหม
สามสิบจ้า
มีจ้าสามสิบนะคะขอดูใกล้ๆสามสิบนี่จ้ะ
อะไรกัน
คัน
ยี่สิบบาทจ้า
กรรมการบ่ห้องนั้นยี่สิบบาทลดเลี่ยน
ยี่สิบบาท สามสิบยี่สิบบาทยี่สิบ
มาขอถือไว้ให้
ดูสิลำบากนิดนึง
บาท อ่ะเดี๋ยวก่อนจ้า อันยี่สิบห้ามีบอกค่ะ
บอจ้า
ยี่สิบห้าก็มีสามสิบสองค่ะ
ไม่มีจ้า
สามสิบสองสี่สิบแปดจ้า
นี่ ลุ้นเองลุ้นเอง ลุ้นเอง
รุ่นเองไปเบิ้ง
ไหนขอกล้องดูก่อนขอ ขอกล้องดูเลข
ขอกล้องเบิ้งเลข
ดีใจ
เอาขึ้นบละบาทนี่ ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ เดี๋ยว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 
โอเคค่ะวันนี้ เอฟ ซี ฝันดีนะคะ
สวัสดีทุกคนนะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย